โอ่อ่าอาจไม่ใช่สถานที่ที่น่าอยู่เสมอไปสำหรับพิมพ์อัปสรที่นี่คือสถานที่ที่ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดของอนาวิน ผู้ชายที่พิมพ์ไม่เคยอยากรู้จัก เขาคือคนที่เข้ามากำหนดชีวิตของเธอทุกย่างก้าว ที่นี่ไม่ใช่บ้าน แต่คือคุกที่ทำจากทองคำคุกที่ขังพิมพ์ไว้ภายใต้อานัตของผู้ชาย ที่เธอรู้สึกเกลียดตั้งแต่แรกเห็น พิมพ์ต้องปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่ไม่คุ้นเคย เธอต้องกินตามเวลา นอนตามเวลา และทำทุกอย่างตามคำสั่งของอนาวิน พิมพ์รู้สึกเหมือนเธอเป็นหุ่นเชิดที่ไม่มีจิตวิญญาณ และยิ่งเธอพยายามต่อต้านเท่าไหร่ อนาวินก็ดูเหมือนจะยิ่งควบคุมเธอมากขึ้นเท่านั้น ความกดดันและความอึดอัดที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทำให้พิมพ์เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เธอจะต้องทนกับชีวิตแบบนี้ไปอีกนาน